สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นของลูกชายเนาะเขาจะทานเส้นมาม่านะคะ นี่จะเป็นผักที่เราปลูกเองนะคะ วันนี้มาทำก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวลูกชิ้นนะคะ ตัวนี้นะคะถ้าเราเคี่ยวนานๆนะคะเขาจะเปื่อยนุ่มนะคะแล้วก็ น้ำก็จะเข้าเนื้อนะพอดีพี่อ้อยต้มปุ๊บก็ สักยี่สิบนาทีเองนะคะ แต่ก็ทานได้นะคะทานได้เหมือนกัน ทางบ้านก็ทำงานเสียงดังมาก ขึ้นช่ายที่ที่บ้านเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ มาค่ะมาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ มาทานด้วยกันค่ะก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ ขอบคุณค่ะ อืมพี่อ้อยลืมอีกแล้วพี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะยังไงก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ